ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ โอ้โหเพลงมันดีจริงๆครับครับ ครับกูบ้าแล้วไอ้บ้า กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมนะผมการขับรถต้องมีสตินะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมนะกด ไลค์ก่อนเลยกดไลค์ก่อนเลยก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเราเปิดตัวเกมขับรถตัวใหม่นะครับออกไปแล้วนะครับผมนะก็ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลุยกันต่อภารกิจแรกเลยนะทุกคนไปดูเกมกันเลยนี่วันนี้นะผมอยู่กับเกม เดิมนั่นแหละเกมอะไรวะ ART ATS ART มาจากไหนวะไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับผมนี่มา วันนี้เรา ทำการซื้อเขาเรียกว่า กระป๋องกับข้าวแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับผม นี่ แล้วก็ทำการเดินทางกันต่อนะผมไปที่ GPS นะผมนี่คือถ้าเรายังทำภารกิจไม่เสร็จมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่เซฟให้นะทุกคนช่วงแรกๆเนาะ เราดูจากกระจกได้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราต้อง วิ่งย้อนกลับไปดิทั้งนั้นน่ะ เราต้องไปทางนี้ดิ นี่ลองไปทางนู้นนะครับผม โอเคลองมาทางนี้นะครับ บึนไปกันเลยหลังจากคลิปที่แล้วเราจบที่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะลุยกันต่อนะคนนะไปเลย อันนี้ผมพูดปกตินะคนผมไม่ได้พูดดังนะผมพูดปกติเลยนะ ไปเลยแล้วมันไม่เติมน้ำมันเครื่องเหรอวะเนี่ยฮัลโหล ไม่เติมก็ไม่เติมก็ไม่ต้องเติมไปเลยจ้า ปูน เฮ้ยถ้าไปอย่างนี้มันก็ไม่มันดีมันต้องแบบโจโจ้กันหน่อยโจโจ้กันหน่อยมันต้องแบบ บึ้มบึ้มบึ้มบับซัมเบ้กันไปนะผมนี่ มาแล้วครับผมเพลงมาครับผม ครับครับ มันต้องแบบเปิดเพลงบึ้มบับซัมเบ้กันไปครับครับครับ ครับครับ นี่มันต้องแบบนี้ นี่ นี่ครับเข้าโค้งครับผมนี่ เฮ้ยมันมีทางไปนู่นได้ไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม ไปอย่างนี้เลยแล้วกันไปอย่างนี้เลยแล้วกัน ครับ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 นี่ครับ ครับครับครับไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะ นี่โอ้โหเพลงมันจัดเพลงมันจัด อัพอัพ อัพอัพ อัพอัพเด้ อัพเด้ ไปอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลยครับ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  มันไกลนะระยะทางไกลเนาะอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว อ๋อมันให้เติมน้ำมันเครื่องโอเค มันให้เติมน้ำมันเครื่องว่ะคนดู เดี๋ยวไม่ให้เติมน้ำมันเครื่องว่ะเราต้องลงไปเติมน้ำมันเครื่องนะครับ อ๋อ กดเปิดฝาถัง อ๋อโอเคเติมให้เต็มไปเลย เติมไปเลยเติมให้เต็มไปเลยเติมให้เต็มไปเลย เต็มไปเลยลูกพี่กลัวอะไรแล้วเต็มไปเลยดิ แหมกำลังมันเลยเต็มไปเลยกดให้เต็มไปเลยกดให้เต็มไปเลยโอเค จากนั้นก็ลงไปนะครับผมปึ๊บปิดฝาถังเอาอะไรล่ะมึงจอดละไหมอ่ะเฮ้ย จะเอาว่างั้นเถอะเอาชนกันปึ้งเอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาชนกันแล้วยังไงต่อชนกันแล้วไงต่อลูกพี่เอ้ย เอาไงต่อ ไปแล้วนะไม่มีไปแล้วนะ ไปต่อครับผมนะ ปืนอย่าลืมปลดเบรกมือนะครับอย่าลืมปลดเบรกมือนะครับ ไปกันต่อครับผมไปกันต่อครับนี่ อ๋อทำไมรู้สึกรถมันอืดๆวะเนี่ยฮัลโหล รอบแม่งขึ้นอย่างช้าเลยดูดิความเร็ว20เองอ่ะ โอ้รอบแม่งขึ้นอย่างช้าเลย โอ้ระยะทางอย่างไกลนะเนี่ย เวลาบ่ายโมงโอ้โหบ่ายโมงนี่ แดดตกลมออกอย่างนี้เลยวะเนี่ย ไปเลยครับผมไปเลยครับนี่ ฟังเพลงชิวๆนะคุณนะทางดีๆเราไม่ไปครับผมเราไปอย่างนี้เลยครับนี่ เป็นไงเรา โอ้โหดูแม่น้ำดิโอ้โห ดูบรรยากาศข้างนอกนะถนนลื่นถนนลื่นถนนลื่นโอ้เกือบชน เกือบชนแล้วไหมล่ะเกือบชนแล้วไหมล่ะ ไปกันเลยครับผม คือดูอย่างนี้มันไม่มีไอ้นี่นะมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีGPS ได้ดูเนาะไม่รู้มันกดตัวอะไร นะครับผม เอาอะไรแล้วอะไรแล้วเฮ้ยอะไรแล้ว อะไรแล้วหรือจะเอาหรือจะเอา ว่างั้นเถอะเฮ้ย โทษครับ ผมมาผิดทาง เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่จอดว่ะเฮ้ยมันจะเอาอ่ะทุกคนมันจะเอาอ่ะเฮ้ย จะเอาว่างั้นเถอะ จะเอาว่างั้นเถอะ ไปดิเอาไม่เดินหน้า เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่มาช่วยดันให้หน่อยพี่ผมขอโทษเฮ้ย ไอชิบหายแล้วทุกคนผมติดทุกคนผมติด เฮ้ย ชิบหายแล้วเอาทำไงดีวะเนี่ยเอา ทำไงดีเนี่ยเอา แล้วมันติดทำไงอ่ะ โอ้โหมันติดทำไงอ่ะ ชิบหายแล้วโอ้ยพี่ช่วยผมด้วยดิพี่ เอามาติดทำไงอ่ะทุกคนเอา ชิบหายแล้วกู รถติดเอ้ย มันสามารถ reset ได้ปะ reset ได้ปะ เจ๋ reset ก็ไม่ได้อีกซะด้วย แล้วมันติดเรียกอะไรอะเรียกอะไรเรียกหมอเรียกพยาบาล เรียกตำรวจเฮ้ยไม่ได้แดกกูล็อก มันติดอ่ะมันติดอ่ะ โอ้ไม่น่าเล่นเลย โอ้ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่นเลย ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่นเลย มันติดทำไงอ่ะมันติดทำไงอ่ะ โอ้วันแรกก็ล่วงเลยครับผมนะ วันแรกก็ล่วงเลยครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะผมหาวิธี reset ก่อน วันแรกก็ติดเลยครับผม วันแรกก็ติดเลยครับโอ้โหเอาเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้วันแรกก็เอากูเลยทำไงดีวะ มัน reset ไงอะ reset ได้ปะ reset ได้ปะ ปิดเพลงก่อนเลยเฮ้ย reset ไงอะอันนี้คืออะไรอะ อุปกรณ์ซ่อม save ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรยังไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ job ก็ยังไม่มีเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่ไง โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ย เอาไงดีวะทุกคน เอาไงดีวะเนี่ยมันกดยังไงอะ เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ ตายแล้วเกมกู เอางั้นก็ไปปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้า โอ้ โอเคครับทุกคนครับนี่เดี๋ยวเรากวนตีนในพวกนี้กันมันทำไงวะเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยวะเนี่ย อ๋อมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ กด F1 เพื่อดูอะไรก็ไม่รู้ดิคือรถมันติดแล้วรถมันติดมันจะทำไงมันแทนที่มันจะแบบ ช่วยตัวเองได้เนาะ อันนี้คืออะไรวะ สีเหลืองเหลืองอ่ะ คือมันไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลยอ่ะทุกคนดูเดี๋ยวล้อแม่งหมุนอยู่เงี้ย โอ้ นักเลงไว้กับเขาอย่างดีอะไรวะเนี่ย นักเลงกับเขาไว้อย่างดีอันนี้ดับเครื่อง อันนี้แอร์นะผม อันนี้ปิดแอร์ อันนี้ ตัวนู้นตัวไหนวะตัวนี้ปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับผม กูลงไปเข็นได้ไหมเนี่ยฮะ เอาชิบหายแล้วลงรถไม่ได้ชิบหายแล้วเอาลงฝั่งนี้ได้โอเค โอ้ล้อหมุนลอยๆอยู่เลยเนี่ยจะทำไงเนี่ยล้อมันหมุนเนี่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรล็อก ล็อกไว้โอ้ไม่มีปัญญาติดไม่มีปัญญาขึ้นเลย โอ้คลิปนี้มาขายขำครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครชอบอยากให้เล่นต่อก็คอมเมนต์ได้เลย ไม่ไหวแล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เจอกันใหม่แล้วกันนะผม สำหรับคลิปนี้ลาทุกไปก่อนแล้วกัน10 นาที กะว่าจะเล่นยาวๆหน่อยครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ เสียงเหี้ยอะไรวะเสียงอะไรวะน่ากลัวใช่ป่ะเลย โอ้โห